บทที่ 6 หน้าที่ของคนไทยในการปกป้องทะเลไทย และผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลคือ ผลประโยชน์ที่ประเทศไทยควรได้รับจากทะเลและสิ่งที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติ การเดินเรือ การท่องเที่ยว ความมั่นคง และสิ่งแวดล้อมทางทะเล ทั้งในน่านน้ำไทยและน่านน้ำอื่น รวมถึงชายฝั่ง เกาะ พื้นดินใต้ทะเล และอากาศเหนือทะเล
การปกป้องดูแลและการใช้ประโยชน์จากทะเลในภาคและประเทศไทย มีเป้าหมายเพื่อให้ทะเลไทย 1. ทรัพยากรทางทะเลถูกอนุรักษ์ และฟื้นฟูให้สมบูรณ์ ยั่งยืน เพื่อเป็นฐานเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 2. ทรัพยากรทางทะเลได้รับการดูแลอย่างมีระบบ เพื่อลดมลพิษ และปกป้องสุขภาพประชาชนกับระบบนิเวศ
3. สร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์กับการใช้ทรัพยากรทางทะเล เพื่อลดความขัดแย้ง บรรเทาผลกระทบสิ่งแวดล้อม และลดภัยพิบัติทางธรรมชาติ 4. มีระบบและหน่วยงานบริหารทรัพยากรทะเลอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมสอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติ และกฎหมายระหว่างประเทศ โดยยึดผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก
หน้าที่ในการร่วมกันรับผิดชอบดูแลทะเลในท้องถิ่นตนเอง มีแนวทางการปฏิบัติดังนี้ 1. สนับสนุนภารกิจของรัฐ ช่วยหน่วยงานรัฐที่ดูแลอธิปไตยและผลประโยชน์ทางทะเล 2. สนับสนุนเจ้าหน้าที่ร่วมช่วยผู้ประสบภัย และให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ 3. เคารพกฎหมายและสิทธิผู้อื่น ยึดมั่นในความถูกต้อง เสมอภาค และมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม 4. ทำความเข้าใจและทำตามกฎหมายทางทะเลอย่างเคร่งครัด 5. ใช้ความรู้เกี่ยวกับทะเลให้เกิดประโยชน์ในทุกภาคส่วน 6. เปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดโลกร้อนและผลกระทบทางทะเล 7. เลือกอาหารจากแหล่งที่ไม่ทำลายระบบนิเวศทางทะเล